สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกผม Tonnum's World แล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันหยุดอีกแล้วก็คือเหมือนว่าไม่มีอะไรทำนะครับ ช่องผมคือพอธรรมดาเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านนั่งถ่ายคลิปพูดไปเรื่อยวันหยุดมีคนอยู่บ้านนั่งทำอาหาร <laughs> ก็เอาเป็นว่าไหนๆก็วันหยุดพออยู่บ้านแล้วนะครับ ก็เลยชวนมาทำอาหารด้วยกันเลยนะก็คือวันนี้นะครับอยากจะลองกินนะไอเขาเรียกว่าอะไรนะไอหมูเต๊ะเคยเห็นปะอยากลองทำมากนะเพราะว่าเห็นมันโคตรน่ากินอ่ะนะครับก็เลย search Google ทำไงสุว่าซื้อผงมาปุ๊บปุ๊บคลุกได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาลองทำหมูสเต๊ะกินกันดูครับว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ขายที่ร้านหรือเปล่านะครับตามดูเลย ก็ไปหาซื้อมาจนได้นะครับไม่รู้แม่ผมซื้อที่ไหนเหมือนกันนะเป็นผงหมูเต๊ะนะครับผมเดาว่าซื้อได้ตามตลาดนะแล้วก็หาตามร้านนะทั่วไปนะนะครับก็คือง่ายๆนะไม่ได้โฆษณาแต่แบบไม่ง่ายก็คือแบบเอาหมูใช่ปะ หมักกับพวกที่เขาผงมาให้อ่ะแค่นั้นแหละครับแล้วมันโคตรเด็ดเลยมีนี่ให้ด้วย ซองเอาไว้ทำน้ำจิ้มด้วยดูดิโคตรง่ายครับคือเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูแล้วกันนะว่ามันง่ายแค่ไหนผมบอกเลยว่าแค่มีเตาย่างเอาชิลแล้วมาทำให้ดูดีกว่า อ่ะเอางี้มันจะมี A กับ B เนี่ยไอ A เนี่ยเขาเอาไว้หมักหมูส่วน B เนี่ยเขาเอาไว้ทำซอสคือมันก็ไม่ได้ยากใช่ปะเขาก็แบ่งชัดเจนมาไอ A เนี่ยมันเอาไว้หมักหมูจะหมักไงเอามาดูกันนะ อ่ะหลังซองเขาบอกว่า ละลายปึ๊บโอเคกะทิพร้อมแล้วเอาผงฉีกผงก่อน ผมไม่ฉีกทำไม่ได้ ตามสูตรเขาบอกว่าอะไรเท1ซองนะครับต่อน้ำกะทิ1/4ถ้วยตวง60 มิลลิลิตรมีไหมก็ไม่ถ้วยตวงเพราะฉะนั้นกะเอาแล้วนะเทไปก่อนเลยไม่มีการละลายนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนที่มีความสามารถในการตักตวงสูงนะผมจะประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ไปแล้ว30 40 50 60 70 80 90 100 120มาโอเค เป๊ะนะครับ120อาจจะข้าม110ไปไม่ <laughs> เป็นไรนะครับมาแล้วก็คนเข้ากันนะครับเพราะว่าเราต้องทำการใช้น้ำนี้ในการหมักหมูนะครับ Pork steak ทำยังไงเอาหมูนะครับใส่ลงไปในเครื่องของเราแล้วก็ทำการหมักให้เรียบร้อยแต่ว่าขั้นตอนการหมักเนี่ยเราใช้มือนะครับเพราะว่าจะได้เข้าถึงแต่ว่าตอนนี้ขออันนี้กันแยกให้มันเข้ากันอ่ะแล้วเราก็จะใช้นี่เลย ถุงมือของเรานะครับเตรียมมาพร้อมกับงานนี้เพราะว่าถ้ามันเลอะมือได้จากกลิ่นของเครื่องเทศด้วยเนาะนะครับมันจะล้างค่อนข้างยากเพราะฉะนั้น ผิดด้าน พอได้แล้วนะครับแล้วก็ขยำให้มันทั่วเลยนะครับก็คือกลิ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างหอมในส่วนของเครื่องเทศนะพวกขมิ้นอะไรอย่างงี้นะครับก็คือผมมองว่ามันหอมจริงๆนะก็อยากจะลองกินเลยแล้วนะครับคือมันก็โหหมูสะเต๊ะครับ มันก็ไม่ค่อยหากินได้ใช่ไหมช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยหาเจอนะ ส่วนใหญ่ก็ผมไม่รู้กันนะเจอแต่หมูปิ้งนะครับหมูปิ้งก็อร่อยกันเพราะหมูปิ้งนมสดอ่ะแล้วจะทำหมูเต๊ะนี่หว่าลืมทำหมูเต๊ะต่อก่อน อ่ะจากที่เราทำการหมักเสร็จแล้วนะครับนี่เราก็จะเข้าแช่ตู้เย็นนะครับไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับก็ขออนุญาตไปเอาแรปปิดแล้วก็แช่ตู้เย็นก่อน3 ชั่วโมงไว้เจอนะครับผม ไงเอาไงออกไม่ได้โอ้เลยฟัง แวบ3 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกเพราะตัดต่อนั่นเองนะครับมาหลังจากที่เราทำการแช่ไปแล้วนะครับเป็นเวลา3 ชั่วโมงนะครับมันก็จะค่อนข้างเย็นเลยนะดีนะครับเอาละครับจากที่เราแช่เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเสียบไม้แล้วก็ปิ้งกันเลยนะครับแล้วเราก็จะมาเริ่มทำน้ำจิ้มกันต่อเพราะฉะนั้นเสียบไม้ดีกว่า เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาหมูที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาเสียบไม้นะครับ นี่เพื่อทำการอุ้ยหมู <laughs> ค่อนข้างชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเขาขายชิ้นนี้เหรอพ่อชิ้นมันใหญ่มากเลยนะ
ฮะ เอาน่ะ
ไม่ใช่แล้วมันจะเสียบไงอ่ะมึงนะ
กินที่ร้านไม่เคยอิ่มสักที
ผมดูก่อนเสียบไงคือมันใหญ่มากอ่ะผมเสียบไม่ได้ ด่วนไม่เป็นไม่เคยเสียบเหมือนกันนะเพราะว่าปกติอ่ะผมที่เคยเสียบคือทำบาร์บีคิวนะเสียบง่ายๆไงหมูเป็นชิ้นเล็กแต่ว่าถ้าเป็นหมูอย่างนี้ผมไม่เคยนะเรียกได้ว่า skill ในการใช้ชีวิตที่ติดลบเลยนะครับ หาวิธีเสียบก่อนนี่ได้นี่ไงนี่ไงนะครับเสียบ นี่นะครับหลังจากเราเสียบมาเสร็จแล้วก็ได้มานี่เลยนะครับมีประมาณ 9 ไม้นะครับอันนี้นับไปเล่นนะฮะก็เดี๋ยวเราจะลองเอามาปิ้งเลยนะครับว่ามันจะปิ้งยากไหมเพราะว่าผมไม่เคยปิ้งเลยว่ามันจะแบบสุกไงสุกง่ายหรือว่ายังไงนะครับต้องลองดูก็คือของร้านเนี่ยมันโคตรอร่อยเดี๋ยวลองทำดูนะครับ เราลองปิ้งสัก3 ไม้ก่อนนะเป็นการแบบตอน test ก่อนนะครับนี่นะครับลองก่อนนะ3 ไม้แรกแล้วก็ถ้ามันออกมาดีนะครับค่อยลงเพิ่มถ้ามันซวยก็ เลยรู้จะค่อยพลาดแล้วนะถ้ามันไหม้ <laughs> มาเดี๋ยวเราลองปิ้งกันดู ระหว่างรอปิ้ง เราจะเอาผงบีนะครับมาทำน้ำจิ้มกันเลย โดยการทำน้ำจิ้มนะของผงบีก็คล้ายกับผงเอนะที่เขาจะให้เอาผสมกะทิเหมือนกัน ถูกต้องนะครับใส่กะทิเหมือนกันแล้วก็อย่างที่ว่าเราไม่ต้องมาปิ้งแล้วนะครับแต่เราทำการใส่ถั่วแล้วก็ง่ายๆได้แล้วแล้วก็คั่วนิดนึงมาครับเดี๋ยวเราลองทำเลยนะไม่แน่ใจนะนี้ นี่เต๊ะโอ้ยเยอะกว่าอันนี้สามเท่าใส่มา180ก็มาที่แล้วนะครับแต่ว่าเยอะกว่านิดนึงไม่เยอะมากเมื่อกี้ใส่120นี่ใส่180นะ ก็ไป30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130แต่ก็บอกว่าพอก่อน <laughs> มันไม่พอดูดิมันไม่พอ เขาใช้180ไม่เชื่อไง อันนี้ล้างแล้วนะเนี่ยล้างแล้วนะไม่ใช่เมื่อกี้นะครับก็ใช้เลย นะครับอ้าวผมเห็นที่ร้านเหมือนตอนเขาทาไอเขาย่างเขาทาอะไรด้วยผมจะเอาน้ำจะทากันนะน่าใช่แหละเดียวกันแหละลองทาดูนะไม่รู้ว่าใช่เปล่าอ่ะ
มันจะได้ไม่แห้งใช่ไหม
ลองดูนะครับ ที่ร้านมันก็ดูแบบ มีชุ่มฉ่ำอยู่นะครับเดี๋ยวลองทาดูว่ามันใช่เปล่านะครับนี่ ลองดู ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ต้องลองดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับตอนนี้ กะทิเราก็แตกมันแล้วนะครับเพราะว่าไปลงเตาแก๊สมานะเพราะว่าไอเตาที่เราใช้ในการย่างหมูนะครับเราใช้ไฟอ่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องใช้ไอเตาเนี้ยจนกว่าไอ้กะทิมันจะเดือดจนแตกมันเนี่ยผมว่าคนทั้งชีวิตก็ไม่เสร็จนะครับหมูไหม้ก่อนแน่ๆเพราะฉะนั้นเลยแอบเอาไปลงเตาแก๊สมานิดนึงนะครับค่อยเอามาใส่ตรงนี้เพราะว่าไฟมันเบาไปจริงๆนะก็เลยแอบลงเตาแก๊สนิดนึงนะ ขออนุญาตนะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะผมว่าเขาน่าจะมีเตาแยกเหมือนกันแหละไม่น่าใช้เตาเดียวกันกับเรานะเพราะว่าไฟมันเบาหมูมันก็ใกล้สุกแล้วดิ อ่ะมาไว้หมูไม่ได้มั้งเนี่ยฮะใกล้สุกแล้วเนี่ย
ยังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คือผมว่า มันก็สุกนะใช่ป่ะ เอามาเริ่มกินเลยดีกว่าครับผมว่าเนี้ยสุกแล้วเราลองชิมดูดีกว่าครับเป็นไงบ้างก็คือเนื่องจากน้ำจิ้มเราเนี่ยไม่มีถ้วยไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่เตรียมถ้วยมานะเพราะฉะนั้นกินนี้ได้นะนี่นะครับนี่เราจะเอาน้ำจิ้มแบบราดไปที่หมูที่เราสุกแล้วนะครับ นะครับเราก็จะมาลองกินเลยนะ โคตรร้อนอ่ะนะ อร่อยเหมือน อร่อยจริง มันเหมือนชอบเหมือนหมูเครื่องเทศครับก็คือเหมือนของร้านนะครับ <laughs> ง่ายๆก็คือหมูชาติหมูเต๊ะนั่นเองนะครับ ถามว่า มีความอร่อยกว่ากันไหม มันก็ไม่ต่างกันนะ <laughs> ก็คือหมูเต๊ะอ่ะถ้าอยากทำตามสามารถทำตามได้แนะนำไหมไม่นะครับทำซื้อกินง่ายกว่านะครับนั่งทำเนี่ยโอ้โห คือนั่งทำเนี่ยแนะนำนะครับว่าทำทีเนี่ยทำไปเยอะเลยสัก50-60 ไม้ไปเลยนะครับเอาแบบกินเป็นปาร์ตี้เลยนะถ้ากินแบบคนเดียว2คนอ่ะซื้อมาซื้อกินอ่ะง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันน้อยกว่าด้วยนะแล้วก็ ง่ายกว่าเยอะนะชีวิตผมเนี่ยอ่ะ ถามว่าอร่อยไหม อร่อยนะครับ ลองกินไหมลองกินไหมลองกินไหมคนดูกินป่ะกินป่ะถ้ากินไม่ได้ นะครับก็ถ้าไม่อยากลองทำดูนะครับทำได้ตัวตามผมเลยกะเอานะครับ ผมรู้แล้วครับ มันต่างจากร้านยังไง มันร้อนนั่นเองนะครับก็คือปกติเรากินที่ร้านใช่ไหมเขาจะปิ้งไปหลายไม้ก่อนใช่ไหมครับอาจจะบางร้านที่ร้อนๆแต่ว่าส่วนใหญ่นะเขาจะปิ้งหลายไม้แล้วก็ค่อยแบ่งขายนะครับทำให้มันเนี่ยมันไม่ร้อนเหมือนของผมนี่ปิ้งเองร้อนกว่าอร่อยกว่าแน่นอนนะครับ แต่เอาจริงนะ ถ้าไปเจอตอนที่เขาเพิ่งทำเสร็จอะรสชาติแม่งงี้เลยง่ายกว่าด้วยไม่ต้องทำด้วย <laughs> ก็เอาเป็นว่าเพื่อนชอบนะครับเดี๋ยวจะทำตามก็สามารถทำตามได้ผมก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากลองอินดี้นะผ่านเราทำมั่งนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยร้านเนี่ยปรุงไม่ถูกใจอยากปรุงเองเข้มข้นเข้มข้น แล้วแต่เลยนะครับมีสูตรนะครับก็คือทำได้ง่ายถ้าเพื่อนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ผมขออนุญาตไปโซยหมูสเต๊ะมีมา50ไม้ก่อนนะครับทีนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขออนุญาตไปแล้วแค่นี้นะครับหมูเต๊ะ